ทุกคนสวัสดีทุกคนยามเช้าวันที่ 31 นะคะ ทุกคนวันนี้หนูแหม่มจะมาทำซุปผักรวมนะคะ ทุกคนไปดูวิธีการทำของหนูแหม่มเลยค่ะว่าหนูแหม่มจะมีวิธีการทำแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ ที่หนูแหม่มจะใช้ก็คือก็จะต้องมีเครื่องปั่นก่อนอันดับแรก แล้วก็จะมีผักค่ะ ผักที่หนูแหม่มจะใช้ในวันนี้ก็คือมีแครอทกับฟักทองแล้วก็ไข่ไก่นะคะ ทุกคนไข่ไก่4ฟอง ที่ขาดไม่ได้เพื่อเพิ่มความสดชื่นก็จะเป็นมะนาวแล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ ก็จะมีเกลือนะคะ ทุกคนนมสดนะคะ นมข้นจืดนะคะ นมสดนมโรงเรียนเรานี่แหละ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ ทุกคนเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนวันนี้ ตักผักใส่เลยค่ะ มีอันนี้นี่ค่ะ มีไข่มีผักตักใส่ลงไปหมดเลย เราจะปั่นครั้งเดียวเลยนะคะ มันเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะเยอะไปนะ เนี่ยค่ะ เครื่องเราจะทำงานไหวหรือเปล่า เดี๋ยว เอา2รอบดีกว่า ไม่มั่นใจว่าเครื่องจะทำงานได้ไหวหรือเปล่าแล้วก็จะใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะ ใส่ไปลงเลย ใส่น้ำตาลนิดหน่อยเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อไม่ให้มันนี่เกินไป ใส่น้ำตาล ใส่สาระแหน่เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ บีบมะนาวลงไปด้วยนิดหน่อย ใส่นมค่ะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำการปั่นกันเลยจ้าปั่นไปเลยทีนี้เราก็จะมาใส่ตัวที่มันเหลือนะคะ
แม่
อันนี้เอาจะไปวัด จะมาใส่ตัวที่มันเหลือค่ะทุกคน ใส่ลงไปเลย
แม่
ครับลูก
แม่เดี๋ยวไป
ไป
ขายของบอก
ค่ะไปไม่ได้ไปขายของวันนี้จะไปร่วมกิจกรรมที่หมู่บ้าน นี้จะปั่นไปวัดค่ะ ใส่นมข้นไปอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมันน้อยค่ะ ต้องใส่นมเพิ่มนะคะ ใส่มะนาว เพิ่มความสดชื่น ใบสะระแหน่ลงไปเพิ่มอีกค่ะ
แม่ แม่ อันนี้มีบอหมักม่วง
ก็นั่นไงลูก
เหลือแค่นี้
ใช่ เดี๋ยวซื้อเอาใหม่
โอ้ยเนี่ย น้อย ตอนนี้แต่บอก
อะไร ไม่ได้ คนยิ่งรีบๆ ได้หรือเปล่าเนี่ย มันข้น มันก็เลยหมุนไม่ได้เต็มที่ เดี๋ยวหนูแหม่มจะ แยกออกมา คนเพิ่มนะคะ เพราะว่า มันเยอะไป มันก็เลยหนืด พอมันหนืดแล้วมันก็จะ ปั่นไม่ได้ที่ วันนี้เราจะทำเป็นซุปผักรวม ซุปสลัดผักรวม โอเค ได้ละ ไปหาถุงมาใส่ค่ะทุกคน จะได้ซุปผักรวม ซุปสลัดผักรวมนะคะทุกคน สีสันน่ากินไหมคะ <laughs> กลิ่นก็จะหอมเป็นฟักทองนะคะ ฟักทอง มีแครอท แล้วก็สะระแหน่นะคะ หอมมากๆเลย อันนี้เอาไปปั่นเพิ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เราก็จะได้น้ำซุปสลัดผักรวม ที่อร่อยและก็มีประโยชน์มากๆค่ะ อันนี้จะเอาไปทำบุญที่วัด เอาไปถวายพระค่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ น่ากินไหม ซุปสลัดผักรวม สวยๆ น่ากินมากๆเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปสลัดผักรวมของหนูแหม่มก็จะมีไข่ไก่ แตง แล้วก็ฟักทอง แครอท ใบสะระแหน่ นมสด แล้วก็น้ำมะนาวนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความสดชื่น ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็เกลือ แค่นี้ก็จะได้น้ำผักที่อร่อยดีและมีประโยชน์ ใครที่ชื่นชอบลองเอาไปทำกินดูนะคะ รับรองว่าทำง่ายและอร่อยมากๆ ดื่มง่ายด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ามันช่วยให้เราแบบว่าย่อยง่ายด้วยค่ะ เนี่ย อร่อยมากๆเลยนะ ลองทำดูนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูแหม่มด้วยนะ วันนี้หนูจะเอาไปทำบุญค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย